เพื่อนๆครับ อีกไม่นานนะครับ เราจะสามารถคุยกับน้องสัตว์ได้ครับ ใช่ครับ เราจะสามารถคุยกับน้องหมาที่บ้านก็ได้ หรือคุยกับน้องแมวที่บ้านก็ได้ครับ ด้วยการมาของ AI ครับ เพราะที่ผ่านมานะครับ เราก็มีการศึกษาอยู่แล้วว่าเฮ้ยสัตว์เขามีการคุยกันอย่างเคสที่เพื่อนๆเห็นนะครับ นักวิทยาศาสตร์เขาไปเก็บเสียงมาว่าเวลา meerkat เขาคุยกันอ่ะเขามีการให้เสียงกันส่งสัญญาณกัน ถ้าเกิดมีอะไรเตือนภัยเข้ามา เช่น มีนกบินขึ้นมาหรือมีสัตว์มาจากภาคพื้นดินเขาเตือนภัยกันครับ แต่มนุษย์นะครับต้องไปนั่งสังเกตเองแล้วก็เก็บข้อมูลมาแล้วเขาก็พิสูจน์ด้วยนะครับว่าเอาเสียงเดิมเนี่ยกลับไปเปิดกลายว่าน้องๆเขาก็รีบวิ่งหนีกันแล้วหลบหลุมภัยกันจริง ๆ เพราะเขามีการสื่อสารกันในภาษาของเขาครับ แต่ตอนนี้นะครับพอมี AI เข้ามาช่วยใช่ไหมครับแทนที่เราต้องมานั่งสังเกตเองเขาเอาชุดข้อมูลต่างๆครับให้ AI ช่วยคิดวิเคราะห์ให้ว่า ที่น้องหมาเห่าแบบเนี้ยเขาเห่าเขาสื่อสารอะไรเขาจะสื่อสารแบบไหน ที่น้องแมวร้องแบบนี้เขาจะสื่อสารว่าอะไร แล้วก็เอามาประมวลผลออกมาเป็นภาษามนุษย์ และสิ่งที่น่าสนใจคือต่อ